เป็นเทพบุตร มีนางฟ้าเป็นบริวารประมาณ
สวัสดีครับ คลิปนี้พามาอยู่ที่บ้านตะโกน้อยครับผม
สามหมื่นนางเช่นนี้เลยพระคุณเจ้า
ตำบลบัวทองอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์
ต่อจากนั้นได้มีเทพบุตรอีกตนหนึ่ง
วันนี้พาชมหนังน้องใหม่ครับผม น่าเป็นหนัง
มีบริวารแวดล้อมข้างหน้าและข้างหลัง
จอเป็ดเม็ด เตะเครื่องเสียงไฟแสงสีอลังการนะครับผม
ประมาณได้สี่หมื่นนาง
วันนี้งานวัดนะฮะ
ในมือ ล้วนถือดอกไม้ธูปเทียน
ตอนนี้กำลังฉายตัวอย่าง
มาด้วยทุกนาง
ทีมงาน
มีเสียงประโคมดนตรี
ไทยมันนี่เอนเตอร์เทนเมนต์ครับผม
ขับกล่อม
ทีมงานของ
ยิ่งกว่ามโหรีใดๆจะเทียมเท่าได้
คนบ้าน
พระมาลัยเถระเจ้า
น้องสวงนะ เป็นทีมงานพระอาจารย์
ได้สอบถามท้าวสักกะ อีกว่า เทพไทยองค์นี้
กำลังฉายตัวอย่างครับผม
ใช่พระศรีอริยะเมตไตรใช่หรือไม่
ไทยมันนี่เอนเตอร์เทนเมนต์จอเป็ดเม็ด
และได้รับคำตอบว่ายังไม่ใช่อีกขอรับ ท้าวสักกะ ได้บอกถึงบุญกุศลที่เทพบุตรนั้นทำไว้ว่า
เดี๋ยวเราไปทักทายทีมงานครับผม
เทพบุตรองค์นี้เคยเกิดเป็นมหาเศรษฐี
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้วครับผมโอ้สวัสดีครับ
ในเมือง
ไทยบิ๊กบอยเฮ้ย
ณหมู่บ้าน
โอ้เฮ้ยมองไม่
ตมันจะทงพลึงไอ้ลูกบองพอ
นิตคาม
นี่
อ่าลืมเธอใส่เฮ้ย
เศรษฐีมีใจยินดีในการทำทานทุกอย่าง
นี่ครับผม จอเป็นเม็ด
ถวายข้าวน้ำโภชนาหารแด่พระสงฆ์ทุกวัน
จัดระบบเสียงได้สวยงามมากครับผมนะไฟแสงสีเสียง ทีมงานน้องใหม่อีกทีมงานหนึ่งนะ
ได้ถวายเงินทองไว้ในพระศาสนา
สงกรานต์นี้ยังว่างครับผมท่านใดอยากจะจ้าง
ออกพรรษาแล้วก็ยังได้ทำบุญอุทิศเป็นนิจ
สนใจติดต่อได้ครับผม ไทยมันนี่เอนเตอร์เทนเมนต์
ทั้งแจกเสื้อผ้าอาภรณ์แก่คน
เฟซบุ๊ก สมศักดิ์เรืองไพศาล
ทุกข์ยากเข็ญใจไม่ขาดสาย
นี่ฮะ
มัน รักษาศีลห้าอยู่เป็นปกติ
ตอนนี้ นะหลวงพ่อน่าจะเทศอยู่ครับผม
หลังจากตายแล้วจึงได้มาเกิดในเมืองสวรรค์เพื่อพร้อม
ฝั่งนู้นมีรถแห่นะ
ด้วยบริวารถึงสี่หมื่นนาง ดังที่พระคุณเจ้าเห็นอยู่
ตอนนี้กำลังวอร์มเสียง
นี้เลย ต่อจากนั้น
ไม่ยงไม่กันสั้นได้ไหม
ได้มี เทพบุตรอีกตนหนึ่ง มีนาง อัปสรสวรรค์แวดล้อมห้าหมื่นนางทุกนางล้วนมี
ระบบ power ติดตั้งอย่างนี้เลยครับผม
ผิวพรรณดังทองคำบริสุทธิ์
นะมีไม้ไผ่ไว้ข้างบนนะ
มีรัศมี
กันฝนตก นี่ฮะกันฝนตก
ระยับ ยิ่งนัก ในมือล้วนประคองอัญชลี
ภาพคมชัดมากนะฮะ
มีดอกไม้ธูปเทียนด้วยทุกนาง พระมาลัยเถระเจ้าได้ถามท้าวสักกะอีกว่า
มันเบิกละเบิกแต่กลาง
เทพบุตรองค์นี้ ใช่พระศรีอริยเมตไตรหรือยัง
ก็เก็บภาพนะบรรยากาศมาฝากแล้วกันนะครับช่วงนี้นะทีมงานหนังกลางแปลง
และได้รับคำตอบว่า ยังไม่ใช่อีกขอรับ พระคุณเจ้า
ฝากติดตามด้วยแล้วกันสมหมายชาแนลแล้วก็
ท้าวสักกะ
Facebook สมหมายชาแนลนะแฟนเพจสมหมายชาแนล
ก็ได้ตรัสบอกถึงกุศลกรรม
นะช่องเดียวสมหมายชาแนลครับผมนะฝากติดตามกันเยอะๆแล้วกัน
ของเทพบุตร องค์นั้นอีกว่า เทพบุตรองค์นี้เมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้เกิด